ค่ะสวัสดีค่ะบัดนี้สิพามาเบิ่งข้าวคุณยาย งามบ่นี่สิให้เบิ่งแต่ว่าคุณยายท่านบอกดอกว่างามหรือบ่งามให้เบิ่งเอาเอง เออข้าวคุณยายงามบ่ บรรยากาศตอนค่ำ โอ้ มุม มามาทางนี้เบิ่งมุมนี่เบิ่ง น่ะ มุม ต้นไม้ก็ใหญ่ บรรยากาศตอนค่ำ ศาลา ศาลานั่งเล่น บรรยากาศตอนค่ำดูก่อนนะคะ อ่าต้นกล้วยก็จะเริ่มออก ปี ออกนอออกปีเต็ม ออกนอออกปี ทั้งต้น ยูง ต้นพะยุงอ่าต้นพะยุงก็ใหญ่ถ่วมหัวใหญ่ ได้เจ็ดเดือน ปลูกอยู่นี่เจ็ดเดือนได้เท่าเท่านี้ ก็ภูมิใจ เจ็ดเดือนเด้นี่ ต้นกล้วยก็เจ็ดเดือน ต้นกล้วยเจ็ดเดือน ก็สิได้กินเนาะกินหน่วยกันละมื้อปีนี้ อ่า ลองเบิ่ง หาเบิ่งเขามุมนี่ไหม เขาตา เทพมุมนี่เป็นยังไง โอ้ เขาสูงเพียงแอวถ่วมหัวยายละยายคนเตี้ย ฝนตกลงมาน้ำท่วมกับหญ้าก็คือสิตายอยู่ดอก แต่ว่าเงือดหลายต้นพะยุงนี่มันคือ สูงได้สูงดีดิ แต่ว่าไทยว่า บ่ได้เลยว่ามันสูง อืม พุ่น ก็แสดงว่าดินดีเติบอยู่เนาะ ต้นไม้ขึ้นเต็ม อันนี้ต้นพะยุง พะยุงเนี่ย เจ็ดเดือนได้เท่านี้ก็โอเคอยู่ บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยัง ตาเทพเสียหยาอยู่ แถวนี้ต้นพะยุงหมด แถวต่อไปก็จะเป็น ยางหน้ายางหน้าก็เป็นภูมิดี ยางหน้าเป็นภูมิดี แถวนี้เป็นยางหน้า ใบใหญ่ ยอดสวย แถวนี้ยางหน้าเกิดหมดทุกต้น อืมจังไรก็ติเก็บเห็ด เก็บเห็ดแกง มาเบิ่ง หลังฝนตกมีแต่อันงามๆดูสิดูสิดูสิ หลังฝนตกหลังฝนตก หลังฝนตก ยอดก็ใหญ่หน่อย เป็นภูมิเปียกิ่งก้านสาขา เปียกิ่งก้านสาขา โอ้ปีหน้าได้เก็บเห็ดแท้ ปีหน้าได้เก็บเห็ดแท้ แต่ยอดใหญ่ๆเว้ย อันนี้คือนำเสนอต้นไม้ยืนต้น ต้นไม้ยืนต้น ต้นยางต้น ต้นยางหน้าต้นยูง โอเค สวยงามมาก พอใจ ปีนี้ถือว่าพอใจ ต้นไม้งามทุกต้น ปีหน้าว่ากันไหม โอเคนะคะโอ้ยอยากเสียไทยให้หมดกันหลายโพด เอาเทละเรื่อง เอาเทละเรื่องดีกว่าเนาะ อามือนี้นำเสนอต้นไม้ยืนต้นต้นพะยุงกับต้นยางนา ปีหน้าเก็บเห็ด โอเคค่ะมือนี้ก็ค่ำแล้ว ขอลาไปก่อน พบกับคุณยายถาผ้าลุยสวนค่ะสวัสดีค่ะ